ต้องถ่ายทั้งตัว
ผู้แสวงบุญนะครับ ในเครือเมกเลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นศีลธรรมสมาคมนะครับ ขอความกรุณานะครับรถปิกอัพสีน้ำเงินนะครับและรถตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดด้านนี้100กว่าหลุมตรงนี้นะครับท่านอาจจะขวางทางนะครับเซ็นเซอร์นะครับตรงกลางนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะเป็นที่ เซ็งตรงพวงนะครับจากตรงพวงนะครับพร้อมด้วยหมอโทษนะครับขยับรถลงทางที่หมดเลยครับ เราได้นะครับ นางงามนะครับ
นี่ครับนายกชัยกำจรกิจการนะครับทำตัวอย่างที่ดีนะครับหลุมถุงละ
มิสซูโกโร
1,000 บาทนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับน่าเอาเยี่ยงอย่างนะครับ
เชิญครับเชิญครับร่วมทำบุญได้นะครับเปิดประเดิมนะครับเปิดเลิกในวันนี้ครับ เดี๋ยวผมขอยืนสลับนิดนึงผมจะได้พูดถูกนะครับเหม่งเต็งเหม่งซิมเหม่งซิวนะครับเหม่งหวยเหม่งสิ่งครับแล้วก็เหม่งเพ่ง
ไปตามเต็นท์นะครับ
ตอนนี้นะครับมี เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกเพื่อความเป็นสิริมงคลของท่านในงานล้างป่าช้าครั้งนี้นะครับเป็นพิงโกนะครับเป็นทองคำชมพูใช่ไหมครับพูดถูกไหม พิงโกนะครับเหรียญละ 8,000 บาทเหลือ10 เหรียญสุดท้ายนะครับ 8,000 บาทมาชมได้นะครับที่ด้านนี้นะครับ 8,000 บาทพิงโกครับเป็นเหรียญพิงโกนะครับ ตอนนี้นะครับทุกหนักเลยนะครับเก่งหวยนะครับ สว่างศรัทธานะครับ เรียนเชิญนะครับทางนี้พบกับเซเลบของเราได้นะครับ3ท่านจาก3เบ่งโต๊ะนะครับนี้นะครับตอนนี้มีเป็นเหรียญพิงโกเหลือเฉพาะเหรียญพิงโกนี้เท่านั้นแล้วนะครับเหรียญอื่นๆรุ่นอื่นๆหมดแล้วเหลือแค่นี้เท่านั้นนะครับ 8,000 บาทครับเหรียญละ 8,000 บาทเป็นทองคำชมพูนะครับพิงโกครับ
พี่เอาฝาโลงมาให้ผมนี่ส่งฝาโลงมา
พิงโกมาชมได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่ยืน ให้คำ
ไม่ต้องค่อยๆ
มาเลยครับไปที่ถูกไหนครับไปเม่งเพ่ง
เก็บไปพี่ ไม่ต้องรีบ
ที่ เม่งซิงนะครับ แต่ สว่างกำแพงเพชรอย่างเดียวนะครับไปที่เม่งสิงและเม่งหวยด้วยครับพี่น้องครับคือเม่งด้วยกันครับ ครับ
ตาเปื่อย
สมาชิกชุด entertain ครับเตรียมตัวด้วยนะครับ
รับอุ้มไว้ อุ้มไว้นะ
ชุด entertain สมาชิกชุด entertain นะครับ sound check ได้เลยนะครับ sound check ได้เลยนะครับ
คนดูให้ทั่ว
เลข3ก็บอกดัง เลข4ก็ทิ้งไม่ได้เลข9เลขมงคล เบิ้ลตองอย่าทิ้งเขานะเป็นยังไง7,000 7,400ครับเลข3มีแน่นอน เลข9เลข
เดี๋ยวใครจะทำต่อเตรียมอุปกรณ์เลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อท่านลงมาส่งต่อ
หลายงวดแล้ว ถ้าอารมณ์ดี อาจมีต่อ
เนี่ย ถุงเป็นจับกุดนะครับต้องร่อนเอา มันเป็นเศษกระดูกอ่ะ
เศษกระดูกอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอพี่ เขาเป็นถุงมา
ข้างล่างมาเป็นถุงกระสอบครับมันเศษกระดูกอะ
ดีนะครับดีนะครับ
ลองดูดีนะ
เนี่ย
<laughs>